สวัสดีครับกับข้าวบ้านๆมาแล้วนะครับ วันนี้เป็นเมนูเนื้ออบนะครับที่ผู้ติดตามอยากให้นำเสนอว่าจะมีวิธีการทำเนื้ออบอย่างไร ซึ่งวันนี้ผมก็จะบอกส่วนผสมก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกคือเนื้อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสันในจริง ๆ แล้วเนี่ยผมอยากแนะนำว่าให้ใช้เนื้อน่อง แต่บังเอิญไปตลาดแล้วเนื้อน่องมันหมด ผมก็เลยใช้สันในแทน ชิ้นที่หั่นก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับที่ชอบผมจะหั่นชิ้นใหญ่นิดนึง ผมซื้อมาแล้วก็ทุบมันก่อนตาม step ของผมคือทุบก่อนแล้วก็ไปแช่ช่อง freeze นะครับอันดับที่ 2 เครื่องปรุงตัวต่อๆมานะครับ อันนี้ก็คือ3เกลอ3เกลอก็ประกอบไปด้วยพริกไทย กระเทียมแล้วก็รากผักชีตำให้ละเอียดนะครับ อันนี้คือ เปลือกอบเชย อันนี้คือใบกระวานนะครับ อันนี้คือดอกโป๊ยกั๊กนะครับ ลำดับต่อมาก็คือ น้ำมันหอย อันนี้คือซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็นี่ก็คือน้ำตาลปี๊บ นะครับ อันนี้คือซอสมะเขือเทศครับ แต่งแต้มด้วยมันฝรั่ง นะครับ แล้วก็ แครอทนะครับ แล้วก็มี หัวหอมใหญ่ นะครับ แล้วก็มะเขือเทศ ซึ่งในส่วนนี้จะใส่อะไรก่อนอะไรหลัง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรุงกันนะครับ ใส่ เปลือกอบเชยลงไป ใบกระวานใส่ลงไป 3 สิ่งนี้ นะครับคั่วให้หอมก่อน นะครับคั่วให้หอมก่อน ช่วงนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับ ลืมไปนิดนึงว่า จะต้องใส่3เกลอก่อนไม่เป็นไร คือกันใส่3เกลอลงไปเลย แล้วก็คือมีพริกไทย นะครับ รากผักชี นะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับตำให้ละเอียดคั่วให้มันกลิ่นหอมขึ้นมา ช่วงนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับ อย่าใช้ไฟแรง เพราะไม่งั้นไอ้3เกลอมันจะไหม้ พอหอมแล้วใช่ไหมครับ อันดับต่อไปคือเราก็ใส่เนื้อไปเลย นะครับ ใส่เนื้อลงไปก่อน คั่วกับเครื่องแกงให้หอมนะครับ อันนี้เนื้อ1กิโลนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับ ถ้าเป็นเนื้อน่องจะดีมากเลย แต่บังเอิญเนื้อน่องมันไม่มี ผมก็เลยใช้สันในแทน ผัดเนื้อกับเครื่องแกงให้หอมสักนิดก่อน หลังปรุงอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะเคี่ยวเนื้อประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆอันนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่แนะนำถ้าเกิดใครมีหม้ออัดแรงดันเนี่ยโอ้โหตรงนั้นจะดีมากเลย นะครับ แต่บังเอิญผมไม่มี อยากจะซื้ออยู่แต่มันเสียดายเงินในความรู้สึกทำในส่วนนี้ให้เห็นก็คือเพราะต้องการให้คนที่บางครั้งไม่มีหม้ออัดแรงดันสูงอย่างเงี้ยมันจะได้โอเคสามารถทำได้ แต่ถ้าใครมีก็ใช้หม้อแรงอัดได้เลยในส่วนนั้นจะดีมาก ช่วงนี้ใช้ไฟกลางๆพอนะครับอย่าใช้ไฟแรงจนเกิน หลังจากนั้นเราใส่น้ำไปหน่อยนึง โอเคนะครับพอน้ำที่เราเติมไปเริ่มเดือด เราก็สามารถที่จะใส่เครื่องปรุง อันนี้ก็คือซอสฝาเขียวนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะต่อเนื้อ1กิโลแล้วก็ตามด้วย ซอสหอยนางรม2ช้อนเช่นกัน นะครับแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไป2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับนะส่วนซอสมะเขือเทศจะพิเศษกว่าคนอื่นนิดนึงเราจะใส่ประมาณ 5-6 ช้อนโต๊ะครับหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำเพิ่มลงไปเสียดายซอสมะเขือเทศก้นถ้วย รอให้มันเดือดสักพักนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครจะใส่ผงปรุงรสก็ใส่ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ชื่นชอบก็ไม่จำเป็นต้องใส่ในส่วนนั้นนะครับ จะใช้ผงปรุงรสเนื้อนะครับก็ได้นะตามตลาดมีขายหรือถ้าไม่มีหาไม่ได้จะใช้ผงชูรสปกติธรรมดานี้ก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกัน ให้เดือดสักพักก่อนนะครับโอเคครับพอน้ำมันเริ่มเดือดอย่างนี้แล้วนะครับเราก็เติมน้ำให้ท่วมเนื้อเลยแล้วเราก็คอยแอบดูว่าโอเคหน้าตามันเป็นอย่างไรแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ไฟกลางๆนะครับในการตุ๋น จะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่านะครับเนื้อจะเปื่อยช่วงนี้เราก็ปิดฝามันไว้แต่ไม่ต้องสนิทแล้วเราก็คอยแอบคนมันอยู่บ่อยๆ โอเคครับมาดูนะครับ ตุ๋นมาประมาณ2ชั่วโมงครึ่งผลปรากฏว่าเริ่มเปื่อยแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ในเรื่องของตัวตกแต่งใส่มันฝรั่งเข้าไปนะครับมันฝรั่งนี่อยู่ที่ว่าใครจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าหรืออะไรก็ตามแล้วแต่นะครับ อันนี้มันเป็นตัวทำให้เกิดความสวยงาม แล้วก็มันก็สามารถรับประทานเคียงคู่กันได้แล้วก็สร้างรสอร่อยด้วยหลังจากนั้นก็แครอทใครไม่ใส่ก็ได้นะครับเรื่องของแครอทตามด้วยมะเขือเปรี้ยว ปิดฝาสักนิดให้มันเดือดนิดนึงหลังจากที่เราใส่มันฝรั่งนะครับแครอท ไปได้ประมาณสัก15 นาทีนะครับตอนนี้เราก็ เติมน้ำตาลลงไปอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับถ้าเกิดใครชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อย นะครับแต่ผมจะใส่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่คือกรณีของคำว่าเนื้ออบเนี่ยจะมีรสชาติของหวานนำหน้านะฮะพอใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปรอให้น้ำตาลละลายก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับอีกประมาณสัก10 นาที เรารอเคี่ยวให้น้ำงวดกว่านี้นิดนึง สรุปแล้วคือ3ชั่วโมงอะครับ ในการทำเนื้ออบ นะครับ3ชั่วโมงพอดิบพอดีเลย ใครมีสูตรที่แตกต่างจากผมก็สามารถที่จะมาแชร์กันได้นะครับ โอเคครับได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูการจัดใส่จานกันนะครับ โอเคครับเนื้ออบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูซิว่าเวลาเกือบ3ชั่วโมงนั้นเนื้อเราจะเปื่อยมากน้อยแค่ไหนอันนี้จะให้ดูนะครับความเปื่อยของเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ น่าทานมากเลยนะครับใช้เวลาประมาณเกือบ3ชั่วโมงนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้นำเสนอด้วยนะครับและใครมีข้อมูลนะครับหรืออาหารที่ต้องการให้ทำนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาในส่วนของกับข้าวบ้านๆได้เลยนะครับวันนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ